เกี่ยวกับคนที่พูดดีและพูดไม่ดี ว่าลักษณะของคนที่พูดดี จะมีลักษณะที่แตกต่างกับคนพูดไม่ดีอย่างไรบ้าง เพราะว่ามีหลายๆท่านเอง คนใกล้ตัว คนรอบตัว หรือครอบครัว เป็นคนที่พูดจาไม่ดี บางคนนั้นก็อาจจะพูดจาโกหก บางคนก็อาจจะพูดส่อเสียด ชอบยุยงให้คนอื่นแตกกัน ให้คนอื่นแตกความสามัคคี หรือคนใกล้ตัวของเรา เป็นคนที่ชอบพูดด้วยอารมณ์โกรธ พูดด้วยคำแสบๆเผ็ดๆ พูดกระทบกระเทียบ เราฟังแล้วเกิดความทุกข์ หรือบางครั้งคนใกล้ตัวเรา ก็ชอบพูดเพ้อเจ้อไร้สาระ ไม่มีประโยชน์ เป็นคำที่ไม่มีที่มาที่ไป หลายๆท่านมีความทุกข์กับคนใกล้ตัว กับคนรอบข้าง กับครอบครัว กับสามี กับภรรยา กับลูก กับพ่อแม่ ที่มีการพูดโกหก ที่มีการพูดยุยงให้คนแตกแยกกัน ที่มีการพูดด้วยอารมณ์โกรธ หรือพูดไร้สาระ เมื่อเราได้ยินได้ฟัง ก็เกิดความเครียด เกิดความทุกข์ได้ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า การดูลักษณะของคนที่พูดไม่ดีนั้น เราสามารถดูได้ไม่ยาก เช่น ถ้าไม่มีใครถามถึงความไม่ดีของคนอื่น คนคนนี้หรือคนที่เรารู้จักนั้น เขาก็จะพูดถึงความไม่ดีของคนอื่น เรียกได้ว่าใส่ไฟเต็มที่ พูดในเรื่องความไม่ดีของคนอื่นอย่างพิสดาร และยิ่งถ้ามีคนมาถามถึงความไม่ดีของคนอื่น คนคนนี้ก็พูดอย่างโอเวอร์ พูดอย่างพิสดารถึงความไม่ดีของคนอื่น นี่คือลักษณะของคนที่พูดไม่ดี หรือคนไม่ดี และยิ่งถ้ามีคนมาถามถึงความดีของคนอื่น ก็จะหาเรื่องมาพูดกลบเกลื่อน จะไม่ชอบพูดถึงความดีของคนอื่น แต่ถ้าเป็นตัวเองทำดี ถึงแม้จะทำความดีนิดหน่อย ก็จะนำมาโอ้อวด นำมาอวดโชว์คนอื่น ว่าตัวเองทำดี และยิ่งถ้ามีคนมาถามถึงความดีของตัวเอง ก็จะยิ่งพูดอย่างพิสดาร จะโอ้อวดอย่างเมามัน นี่คือลักษณะของคนไม่ดี หรือคนพูดจาไม่ดี หรือถ้ามีคนมาถามถึงความไม่ดีของตัวเอง ก็จะไม่อยากพูดหาเรื่องอื่นมาพูดแทน เพื่อกลบเกลื่อนความไม่ดีของตัวเอง ฉะนั้นถ้าไม่มีใครมาถามถึงความไม่ดีของตัวเอง ก็จะไม่พูดไม่แสดงออกไป ไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่าตัวเองทำไม่ดี นี่คือลักษณะของคนไม่ดี คนพูดจาไม่ดี หรือที่พระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าอสัตตบุรุษ หรือบางคนนั้นก็มักจะชอบพูดว่าได้เห็นในสิ่งที่ไม่ได้เห็น ได้ฟังในสิ่งที่ไม่ได้ฟัง ได้รู้สึกในสิ่งที่ไม่ได้รู้สึก หรือได้รู้แจ้งในสิ่งที่ไม่ได้รู้แจ้ง หรือบางคนก็อาจจะพูดว่าไม่ได้เห็นในสิ่งที่ได้เห็น ไม่ได้ฟังในสิ่งที่ได้ฟัง ไม่ได้รู้สึกในสิ่งที่รู้สึก หรือไม่ได้รู้แจ้งในสิ่งที่รู้แจ้ง นี่คือลักษณะของคนไม่ดี ของคนพาลหรืออสัตตบุรุษ จะเป็นคนที่มีลักษณะพูดไม่จริง เพราะลักษณะของคนดีนั้น เวลาพูด เขาก็จะพูดโดยกาละอันควร พูดด้วยคำสัตย์จริง มีคำพูดที่อ่อนหวาน เป็นคำพูดที่ประกอบด้วยประโยชน์ และเป็นคำพูดที่ประกอบด้วยเมตตา คนดีเขาจะมีลักษณะในการพูดแบบนี้ หรือถ้าเขาไม่ได้เห็นในสิ่งที่ไม่ได้เห็น ไม่ได้ฟังในสิ่งที่ไม่ได้ฟัง ไม่ได้รู้สึกในสิ่งที่ไม่ได้รู้สึก ไม่รู้แจ้งในสิ่งที่ไม่ได้รู้แจ้ง เขาก็จะพูดตามความเป็นจริง หรือถ้าได้เห็นในสิ่งที่ได้เห็น ถ้าได้ฟังในสิ่งที่ได้ฟัง ถ้ารู้สึกในสิ่งที่รู้สึก ถ้ารู้แจ้งในสิ่งที่รู้แจ้ง เขาก็จะเป็นผู้ที่พูดตามความเป็นจริง ตามที่เขาเห็น เขาได้ฟัง เขารู้สึก หรือเขารู้แจ้ง เขาจะเป็นคนที่ไม่โกหก นี่คือลักษณะการพูดของคนดี หรือสัตตบุรุษ หรือถ้าไม่มีใครมาถามถึงความไม่ดีของคนอื่น คนดีนี้ก็จะไม่พูดถึงความไม่ดีของใคร และถ้ามีคนมาถามถึงความไม่ดีของคนอื่น ก็จะหาเรื่องอื่นมาพูดแทน เพื่อหลีกเลี่ยงที่จะไม่พูดถึงความไม่ดีของคนอื่น นี่คือลักษณะของคนดี หรือถ้าไม่มีใครมาถามถึงความดีของคนอื่น ก็จะสามารถพูดถึงความดีของคนอื่นได้ สามารถชื่นชมหรือสรรเสริญคนอื่นได้ และยิ่งถ้ามีคนมาถามถึงความดีของคนอื่น ก็สามารถพูดชื่นชมได้อย่างพิสดาร หรือถ้าตัวเองทำไม่ดีทำผิดพลาด ก็สามารถบอกความไม่ดีของตัวเองกับคนอื่นได้ และถ้ามีใครมาถามถึงความไม่ดีของตัวเอง ก็จะสามารถพูดได้อย่างเต็มปากว่าตัวเองนั้นมีข้อบกพร่อง มีความไม่ดีตรงไหนบ้าง แต่ถ้าเป็นความดีของตัวเอง ก็จะไม่อยากจะพูดถึง หรือถ้ามีคนมาถามถึงความดีของตัวเอง ก็จะหาเรื่องอื่นมาพูดแทน ไม่อยากจะพูดถึงความดีของตัวเอง นี่คือลักษณะของคนดี หรือคนพูดดี เขาจะเป็นคนที่สำรวมวาจา เพราะเขารู้ว่าถ้าเขาพูดโกหก หรือพูดคำไม่จริงออกไป เขารู้แล้วบอกไม่รู้ เขาไม่เห็นแล้วบอกว่าเห็น เห็นแก่เงิน เห็นแก่ทองที่คนอื่นให้ ถ้าเขาเป็นคนที่พูดเท็จพูดโกหก เขาก็จะได้รับวิบากกรรมอย่างเบา คือถูกกล่าวตู่ด้วยคำไม่จริง หรือถูกใส่ร้ายใส่ความนั่นเอง หรือถ้าเขาเป็นคนที่ชอบพูดส่อเสียด ชอบพูดยุยงให้คนแตกแยกกัน เอาเรื่องฝ่ายนี้ไปบอกฝ่ายนู้น เอาเรื่องฝ่ายนู้นมาบอกฝ่ายนี้ ให้เขาเหล่านั้นทะเลาะกัน หรือเป็นคนที่พูดให้คนอื่นที่สามัคคีกันแตกแยกกัน การพูดส่อเสียดยุยงให้คนแตกแยกกันแบบนี้ เขาก็รู้ว่าจะได้รับวิบากกรรมอย่างเบา คือจะทำให้แตกจากมิตร คบกับใครก็คบไม่ได้นาน หรือเขารู้ว่าการพูดด้วยอารมณ์โกรธ พูดคำหยาบ พูดคำแสบๆเผ็ดๆ การพูดกระทบกระเทียบนั้น มันก็จะมีโทษ คือทำให้ได้ฟังเสียงที่ไม่น่าพอใจ เขาก็จะไม่พูด หรือเขารู้ว่าการพูดเพ้อเจ้อ ไร้สาระไม่มีประโยชน์ ไม่มีที่มาที่ไป ไม่มีหลักฐานอ้างอิง การพูดเพ้อเจ้อแบบนี้ เขารู้ว่ามันมีโทษ คือจะทำให้คำพูดของเขานั้นไม่มีคนเชื่อถือ ฉะนั้นคนดีเมื่อจะพูดหรือขณะพูดพูดไปแล้ว เขาก็จะพินิจพิจารณาว่าการพูดของเขานั้นทำให้ตัวเองเดือดร้อนไหม ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนหรือเปล่า หรือทำให้ทั้งสองฝ่ายเดือดร้อน ถ้าทำให้คนอื่นเดือดร้อน ทำให้ตัวเองเดือดร้อน ทำให้ทั้งสองฝ่ายเดือดร้อน เขาก็จะไม่พูดคำนั้นออกมา หรือขณะที่เขาพูดเขาก็จะไม่พูดต่อ หรือคำพูดของเขาถ้าพูดไปแล้วทำให้คนอื่นลำบากทำให้ตัวเขาเองลำบากทำให้ทั้งสองฝ่ายลำบาก เขาก็จะสำรวมระวังไม่พูดแบบนั้นอีกเพราะการพูดแล้วทำให้ตัวเองลำบากทำให้ผู้อื่นลำบาก ทำให้ทั้งสองฝ่ายลำบาก จะมีทุกข์เป็นกำไรมีทุกข์เป็นวิบากเขาก็จะละเลิกไม่พูดแบบนั้นฉะนั้นการพูดของคนดีเมื่อจะพูดเขาก็พูดโดยกาละอันควรพูดตามสัตย์จริงพูดด้วยคำพูดที่อ่อนหวานเป็นคำพูดที่ประกอบด้วยประโยชน์และเป็นคำพูดที่ประกอบด้วยเมตตาจิต นี่คือลักษณะความแตกต่างของอสัตตบุรุษและสัตตบุรุษหรือคนไม่ดีและคนดีก็คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่อยากจะรู้ว่าลักษณะของคนที่พูดดีกับคนที่พูดไม่ดีมีความแตกต่างกันอย่างไรครับ